ยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวของฟิลิปปินส์มาไทย กินอาหารหรูบนรถบัส ชมวิวรอบกรุงเทพ ทำคนฟิลิปปินส์อยากมาบ้าง อาหารอร่อย เห็นวิถีชีวิตของชาวกรุงเทพ เยาวราช พระราชวัง วัดราชนัดดา วิวสองข้างทางสวยงาม ชาวฟิลิปปินส์หลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น บางคนชื่นชมประเทศไทย สมแล้วที่เป็นเบอร์หนึ่งด้านการท่องเที่ยวของอาเซียน บางคนบอกว่า อิจฉาประเทศไทย ทำไมไม่มีแบบนี้ในฟิลิปปินส์บ้าง บางคนบอกว่าถ้ามาไทยคราวหน้าจะลองทัวร์อาหารบนรถบัสชมเมืองกรุงเทพบ้าง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปรับชมกันได้เลยนะครับ ชาวฟิลิปปินส์คนนี้ชื่อ เจ เอ็ม แบงควิซิโอ นะฮะ เป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยว มาพร้อมกับเพื่อนสาวชาวฟิลิปปินส์สองคน เขาได้ไปเที่ยววัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง วัดอรุณมาก่อนแล้ว แต่ใน อี พี นี้จะเป็นการทัวร์อาหารบนรถบัส ตอนนี้เป็นเวลา ห้าโมงเช้า เริ่มหิวแล้ว หาอะไรกินก่อน ยังไม่ถึงเวลาสำหรับการทัวร์อาหารบนรถบัส เราอยากกินไข่เจียวปู เรานั่งแกร็บมาที่เซ็นทรัลเวิลด์ในราคา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาท จากโรงแรมปิกนิก เราจะหาอาหารเที่ยงกินกันที่นี่ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านกับข้าวกับปลา คนเยอะมาก ยืนรอคิวกันแน่นเลย ได้ยินว่าไข่เจียวปูที่นี่อร่อยมาก น่าเสียดายที่เราต้องเปลี่ยนแผน เพราะคนรอคิวเยอะมาก โต๊ะไม่ว่างเลย เราก็เลยต้องมานั่งกินที่ร้านทรงฟาบักกุเตแทน เราสั่งบักกุเตหรือซุปกระดูกหมู แล้วก็หมูย่างกินกันก่อน ลองชิมบักกุเตร้านนี้ดูหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง ซุปอร่อยมาก หมูย่างก็นุ่มมาก กินจนอิ่มท้องในราคาแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่การหาของกินยังไม่หมดแค่นี้ หลังจากออกมาจากร้านทรงฟาแล้ว เราก็ไปซื้อขนมหวานกินกันต่อ ในราคา เจ็ดสิบห้า บาท เดินไปเดินมาใกล้ถึงเวลาอาหารบนรถบัสแล้ว เราก็ออกจากเซ็นทรัลเวิลด์นั่งรถตุ๊กๆ เพื่อไปทัวร์อาหารบนรถบัส ตามเวลานัดก็คือ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เรามาถึงบางกอกบัสเตอร์ลองแล้ว นั่งรอแป๊บเดียวก็ได้เวลาขึ้นรถบัส รถบัสมีดนตรีเล่นสดเข้ากับบรรยากาศดีมาก ดูวิวสองข้างทางนั่นสิ พร้อมกับไก่สเต๊ะเสิร์ฟเป็นอาหารเรียกน้ำย่อย วิวสองข้างทางตอนนี้เราอยู่ที่เยาวราชไชน่าทาวน์ พร้อมกับสลัดกุ้งโรล เยาวราชคนเยอะมากนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลย บรรยากาศทัวร์อาหารบนรถบัสสุดยอดมาก เรารู้สึกโชคดีมากที่ได้ทำแบบนี้ นี่คือหนึ่งในประสบการณ์ที่ไม่เคยลืมแน่นอน ทุกคนดูมีความสุขมาก เหมาะกับการมาพร้อมกับคนพิเศษจริงๆ แนะนำให้พาแฟนหรือพาเพื่อนมาด้วย อาหารจานต่อไปคือต้มยำกุ้ง พอได้ชิมคำแรกต้องร้องโอ้ my god เลย อร่อยมาก รสชาติมันเหมือนต้มยำเปรี้ยวๆ แล้วก็มีกลิ่นสมุนไพร แล้วก็กุ้งที่ซึมเข้าไปในน้ำซุปด้วย อร่อยสุดๆ ตอนนี้เรามาถึงวัดราชนัดดา มีโลหะปราสาท วัดสวยจนต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป นักดนตรีเล่นสดบนรถก็ไพเราะมากจนต้องร้องตาม ขอถ่ายวิดีโอเอาไปอวดชาวโซเชียลกันสักหน่อย แล้วก็ได้เวลาของอาหารจานหลักอีกจาน คือทาโก้ไก่ผัดมะม่วงหิมพานต์ พร้อมกับความยิ่งใหญ่ของพระบรมมหาราชวัง อาหารเป็นเพียงโบนัสเท่านั้น แต่แหล่งท่องเที่ยวตามท้องถนนนั่นแหละที่คุ้มค่า อาหารจานต่อไปมาอีกแล้ว สเต็กปลาแซลมอน ปลาสดมาก อร่อยมาก และปิดท้ายมื้อสุดหรูนี้ด้วยของหวาน ข้าวเหนียวมะม่วงกับกาแฟร้อน ความเค็มของข้าวเหนียวตัดกับความหวานของมะม่วงมันเข้ากันจริงๆ จบทริปทัวร์อาหารบนรถบัสสุดหรูเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบ สามพัน บาทสำหรับทัวร์อาหารหรูบนรถบัส ถ้าเปรียบเทียบกับการใช้ สามพัน บาทในมะนิลา คุณอาจจะไม่ได้รับประสบการณ์แบบนี้เลย เพราะ สามพัน บาทกลับไปฟิลิปปินส์เราก็หาใหม่ได้ แต่ประสบการณ์แบบนี้มันหาได้ยาก ต้องใช้ให้คุ้มค่าที่สุด ดังนั้นสำหรับใครที่กำลังจะไปเที่ยว อย่ากลัวที่จะลองหาประสบการณ์ใหม่ๆ เพราะมันคือสิ่งที่คุณจะเก็บไว้และเป็นความทรงจำไปตลอดชีวิต เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์กันนะฮะ หลังจากที่ได้เห็นทัวร์อาหารสุดหรูบนรถบัส และชมวิวในกรุงเทพ พวกเขาจะว่าอย่างไรกันบ้าง ความคิดเห็นแรก สุดยอดเลยนะประเทศไทย ดึงศักยภาพด้านการท่องเที่ยวออกมาได้อย่างเต็มที่ ทั้งทางบก ทางอากาศ และทางทะเล นักท่องเที่ยว สามสิบห้า ล้านคนถือเป็นสิ่งที่คู่ควรแล้ว แล้วก็มีชาวฟิลิปปินส์สองคนเข้ามาตอบ คนแรกบอกว่า จริงนะ ขณะที่ฉันกำลังดูอยู่ ฉันก็คิดขึ้นมาว่าทำไมไม่มีแบบนี้ในฟิลิปปินส์บ้าง หรือถ้ามีฉันก็ไม่รู้ อยากให้มีจังเลย แล้วเจ้าของเม้นต์ก็เข้ามาตอบ รัฐบาลของเรามัวแต่ยุ่งอยู่กับการเก็บภาษีจากพวกเรา ประเทศฟิลิปปินส์เลยล้าหลังน่าเศร้าจริงๆ คนฟิลิปปินส์อย่างพวกเราน่าสงสารมาก แล้วก็มีชาวฟิลิปปินส์อีกคนเข้ามาตอบ น่าอิจฉาเมื่อเทียบกับฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นต่อไป เป็นข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับทัวร์อาหารบนรถบัส คือ อาหารที่เสิร์ฟมาจากร้านอาหารตามเส้นทางที่รถผ่านไป ซึ่งส่วนใหญ่มาจากร้านที่ได้รับรางวัลมิชลิน ถือเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีที่สุดจริงๆ แล้วก็มีคนเข้ามาตอบ บอกว่า ยังมีบางคนมาด้อยค่า บอกว่ารสชาติเหมือนยาหม่อง นั่นมันดูถูกกันเกินไปแล้ว ความคิดเห็นต่อไป อาหารที่เสิร์ฟบนรถบัสเป็นอาหารระดับมิชลินสตาร์เหรอ ฉันจะลองแน่นอนถ้าคราวหน้าไปกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อไป ร้านอาหารบนรถบัสเป็นไอเดียที่เจ๋งมาก ตอนนี้ฉันอยากไปกรุงเทพ เพื่อลองทัวร์อาหารบนรถบัสดูบ้าง ความคิดเห็นต่อไป นั่นเป็นอะไรที่ใหม่มากในกรุงเทพ ถือเป็นประสบการณ์ที่ดี คุณลองไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาครั้งหน้าดูนะ มีอาหารแบบบุฟเฟ่ต์จะล่องผ่านวัดต่างๆ แล้วก็มีดนตรีสดด้วย แสดงว่าคนนี้เคยมาล่องเรือแล้วนะฮะ รู้ดีทีเดียว ความคิดเห็นต่อไป มันเป็นอะไรที่น่าอัศจรรย์มากสำหรับประเทศไทย ฉันไม่คิดมาก่อนเลย เดิมทีไม่ได้มีแผนจะไปประเทศนี้ แต่คุณทำให้ฉันเปลี่ยนใจจนอยากไปเยี่ยมชม สวยมากจริงๆ น่าเศร้าที่ฟิลิปปินส์ของเราตามไม่ทันแล้ว ฉันเพิ่งจองตั๋วเครื่องบินสำหรับงานเทศกาลโคมลอยในเดือนพฤศจิกายนปีนี้เอาไว้แล้ว แล้วเจอกันณประเทศไทย ความคิดเห็นต่อไป เป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับทัวร์อาหารบนรถบัส ดูเหมือนจะเป็นกิจกรรมที่เหมาะสมสำหรับวันที่สองถึงวันสุดท้ายของการพักที่นั่น เพื่อให้คุณได้ผ่อนคลายก่อนการเดินทางกลับฟิลิปปินส์ในวันถัดไป ความคิดเห็นต่อไป สำหรับฉันแล้วการล่องเรือดินเนอร์ช่วงเย็นของเจ้าพระยาปรินเซสเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า บุฟเฟ่พร้อมวงดนตรีสด ราคาแค่ หนึ่งพันสี่ร้อย เปโซ มีอาหารและเครื่องดื่มเยอะคุ้มค่ามาก แถมจะได้เต้นตามเพลงของวงดนตรีฟิลิปปินส์ด้วย วิวแม่น้ำเจ้าพระยาก็สวยมากขณะล่องเรือ เป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดในกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อไป แนะนำให้ไปกินไข่เจียวปูที่ร้านเจ๊ไฝหนึ่งจานพอแล้ว สามารถแบ่งได้สามคนเพราะมันใหญ่มาก ส่วนประสบการณ์ไปทัวร์อาหารบนรถบัส นั่นเหมือนกับการไปทานอาหารในร้านอาหารเลย บรรยากาศดีมาก แสดงว่าคนนี้เคยมากินไข่เจียวปูที่ร้านเจ๊ไฝแล้วนะฮะ ถึงรู้ว่าสามารถแบ่งได้สามคน ความคิดเห็นต่อไป พวกเราก็ทัวร์อาหารในกรุงเทพเหมือนกัน แต่เป็นการทัวร์ด้วยรถตุ๊กๆในตอนกลางคืน ขอแนะนำทัวร์นี้มากกว่าทัวร์รถบัส เพราะคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศการนั่งตุ๊กๆ ได้เห็นสิ่งต่างๆบนท้องถนนที่คุณจะไม่ได้เห็น ถ้าคุณนั่งแค่ในรถบัส ปิดท้ายด้วยความคิดเห็นนี้นะฮะ มีสถานที่ทานอาหารมากมายในกรุงเทพ คุณอาจจะลองไปเยี่ยมชมวัดบางแห่ง แล้วก็ทานอาหารใกล้ๆนั้นดูได้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับความคิดเห็นของชาวฟิลิปปินส์ เมื่อได้เห็นทัวร์อาหารบนรถบัส ชมวิวรอบกรุงเทพ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ หากชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ การแปลภาษาเป็นการใช้โปรแกรมแปลภาษา อาจแปลผิดพลาด ไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้สื่อสาร ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ.